สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงและท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม มื้อนี้ได้ตู้มาใหม่ที่พามา เบิ่งวิธีการประกอบดอกครับ เบิ่งครับพี่น้องนี่ตู้ใหม่ เป็นตู้ พี เอส ที่มาครับ ครับ เบิ่งครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยว ที่เริ่มการประกอบ เพื่อ เพื่อท่านเป็นมือใหม่ เพื่อเอาไปเป็นแนวทางหรือ ท่านอาจารย์ที่ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบเสียงแล้วก็ คอมเมนต์แนะนำผมมานำเนี่ย ผมก็ประกอบ พอได้ใช้ของเจ้าของครับบ่ได้บ่แม่นประกอบขาย ประกอบขายก็แบบ บ่เป็นมืออาชีพเต็มร้อยครับ แต่ว่าก็พอหมู่ๆปลาๆไป เพื่อ ท่านที่ หัดประกอบใหม่เพื่อเอาไปเป็นแนวทางที่ ท่านที่ประกอบเก่งแล้วก็ มีคอมเมนต์เขามาบอกผมนำแนววิธีประกอบ เดี๋ยวผมจะพาไปประกอบตู้ครับนี่แหละดอกที่ใส่ครับที่ทำนี่แหละครับ มันเป็นเป็นตู้ พี เอส ที่หาใส่ดอกบ้านๆครับ นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับแต่ว่าคลิปนี้ก็อาจจะยาวเนี่ยจังหน่อยเด้อครับพี่น้อง ก็ ทนเบิ่งไปกลุ่มที่ ใจรัก กลุ่มบ้าพลังกลุ่มเถียง ที่ท่านเขามา ชมแล้ว ก็คอมเมนต์ที่ชมให้ผมนำเนี่ย เพื่อท่านมีวิธีการ ที่ประกอบตู้ที่ ที่สวยงามหรือว่า อุปกรณ์สิ่งใด ที่ท่านเคยใช้มาก่อน ช่วยแนะนำผมนำเนี่ยหรือ ท่านที่พอท่านเปลี่ยนเลย เพื่อเอาไปเปลี่ยนแนวทางเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ ผมก็บ่เป็นถึงว่าเชี่ยวชาญอิหยังก็ ก็ เรียนมาสักพักแล้วล่ะครับ ถ้ายังไง ทุกท่านเข้ามาคอมเมนต์นำเนี่ย นี่แหละครับตัว คลิปนี้ก็อาจจะยาวเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ประกอบครับ เพิ่งตู้ตู้นี่เพิ่งได้มาใหม่ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่ว่าไปเอาตู้ ปานนี้ครับที่มาประกอบให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ ได้ ดอกบ้านๆครับ ได้ดอก บี เอ็ม สามร้อย ครับ ดอกที่มา เดี๋ยวมาเฮ็ดไอ้เป็นตู้มอนิเตอร์ หาวิธีแล้วก็เสียงแหลมจะใช้เป็น ดีเจ็ดห้าศูนย์ครับ เดี๋ยวผมขอสลับกล้องหลังก่อนเด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ข้างใน ผมก็ใส่ network กันแหลมไว้ครับ ข้างใน เดี๋ยว ใส่เบ้าเสียบนี่ยังเรียบร้อยแล้ว <coughs> network ก็ใส่แล้วครับ เดี๋ยวเสียบหัวแหลมก่อนเด้อพี่ครับพี่น้อง อุปกรณ์ เสียบหัวแหลมก่อนครับ ทำการวัดจีครับพี่น้อง เป็นยังไงเนาะพี่น้อง ทางคุณ ทางบ้านพี่น้อง สถานการณ์โควิดเป็นยังไงเนาะครับ ผมบ่เอาเข้าไปในบ้านมันบ่เห็นหุง มันมืดมองบ่เห็นครับ นี่แหละครับพี่น้องชีวิตเช่าเครื่องเสียง ไปมาจ้องมาแจ๊กไปนั่นแหละ เฮ็ดในสิ่งที่เรามักครับ สิ่งใดเราบ่มักเราก็เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดแล้วมันมีความสุขก็เฮ็ดไปครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ที่ประกอบ กิจการทางด้านเครื่องเสียง ครับพี่น้อง <coughs> ผมก็ ประกอบเป็น เฮ็ดไป นี่แน่จังหน่อยก็แต่ว่าคลิปนี้ก็อาจจะยาวแน่จังหน่อยเด้อครับพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามาชมแล้ว กดติดตามให้ผมนำเด้อ บ่ได้เฮ็ดคลิปผมมาเรื่อยๆทุกพี่น้องเบิ่ง คลิปผมผมก็ จะมีอยู่ สองสามเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับ วงการบันเทิงนี่แหละ เกี่ยวกับเรื่องเสียง วงดนตรีหยังประมาณนั้นเกี่ยวกับ ทำมาหากินใช้ชีวิตแบบบ้านๆเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำไรทำนาไปจั่งซั้นล่ะครับ เพื่อกลุ่มพี่น้องที่ เป็นคนอีสานหรือคนภาคอื่นอยากเข้ามาเห็นความเป็นอยู่ ของชีวิตของคนอีสานนำ อาจารย์ท่านใดที่มีแนวทางที่ดีที่ประกอบกับช่วยคอมเมนต์แนะนำผมมานำเนี่ย ก็ได้ มีแนวทางเพิ่มเติม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตาม เป็นไงฮ้อนบ่ครับทั้งหมด แต่ต่อไปต่อมากับหลงคือกันนะครับพี่น้อง เอาบวกใส่ลบเอาลบใส่บวก หามาเปิดแล้วมันบ่แม่นกลับมาแก้ใหม่อีกครับ เฮ้ย ก่อนต่อสายตรงนี้ดี มันจะมีผลต่อเสียง โอ้ฮ้อนฮ้อนครับพี่น้องมาเลี้ยงกันได้ ได้ตู้ฮอต ตู้พีเอสที่ใบพอดีม้วนนั่นชุดเก่าขายออกไปเนี่ย ได้ตังเขามาใหม่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ผมก็ต่อแบบนี้แหละครับ นี่ครับ เส้นหนึ่งไปหาแหลมเส้นหนึ่งไปหากลาง เพราะว่า นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ขออภัยเพื่อมันมองไม่เห็น เพราะว่าของผมใช้ network กันแหลม บ่ได้ใช้ เสียงกลางคือต่อตรงครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เพื่ออาจารย์ท่านใด ที่ เชี่ยวชาญทางด้านประกอบตู้ก็ คอมเมนต์แนะนำผมนำเนี่ย ผมก็เพิ่ง ประกอบ พอได้ใช้เอง หรือว่า น้องๆพี่ๆท่านใดที่เพิ่งหัดทำหัดประกอบเพื่อเอาไปเป็นแนวทางครับ บวกเส้นนี้ลบเส้นนี้บวกเส้นนี้ลบเส้นนี้บวก นี่คือลิงก์หากันแล้วครับ อีกเส้นหนึ่งออกไป เสียงกลาง อีกเส้นหนึ่งออกไปหาไปเข้า network ไป in network แล้วก็ เอา network แล้วก็ไป in เสียงแหลมเจ็ดห้าศูนย์ตัวนั้นแหละครับ ครับพี่น้อง ตัวนี้เสียงกลางตัวนี้ ที่ตัวตรงครับ ออกจากออกจาก speakon ตัวนี้ speakon แล้วมาเข้าเสียงกลางตัวนี้ครับ อีก เส้นเส้นสีดำนี่ เส้นสีดำ เส้นสีดำนี่ ไปเข้าเสียงแหลมครับไปเข้า network เสียงแหลม ออกจาก network เสียงแหลมก็มาเข้า แหลมเจ็ดห้าศูนย์ตัวนี้ครับ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะ เริ่ม ขันน็อตยึดด้วยครับบัด ขอบคุณมากมายครับที่เขามาติดตามแดดจังหน่อยเด้อครับพี่น้อง ว่าผม <laughs> พอดีแดดมันเพิ่งออกที่แรกว่าที่เขาไปเห็นในบ้านมันก็จะมองไม่เห็นปานใด เดี๋ยวผมจะขันน็อตนะครับ ขันน็อตยึด speakon ครับพี่น้อง ตัวที่ประกอบเขาว่างันละ ตอนตะวันนี่ก็ น้ำหนักมือบ่ กาน้ำหนักมือบ่ถือกะ ลงเลิกเลยเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือตู้แบบบ้านครับพี่น้อง เลี้ยงหมาหลายตัว หมาก็เอา อาจจะมีเสียงหมาเสียงไก่เขาแทรก นำเด้อครับพี่น้อง เป็นในสถานการณ์โควิด ผมคันตัวนี้แล้วผมดีกว่าง่ายง่ายหมองทำงานจังหน่อยครับมันถือแดดแดดร้อนครับพี่น้อง ที่แรกมันแดดก็ออก ขึ้นผมว่ามันสิผมมีแดด ที่อาชีพหรือคือที่เลี้ยวก้อนนี่ดอกเตี้ยว่ะ มันบ่แม่นครับพี่น้อง แดดออกของง่ายแล้วครับ หน่วยมันร้อนครับพี่น้อง แต่ว่า พ่วงขันลงน้ำเพราะว่า ตะวันขันแห้งมัน มันหลุด นี่ครับ เดี๋ยวผมขอใหญ่ที่ทำงานก่อนครับ ไว้ห่อนครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง สายนี่ ที่มาจาก ข้างหลัง เส้นนี้จะไปหาเตียงกลางครับ นี่เตียงกลาง และสายดำ สายดำจะมาอิน network ตัวนี้จะมาหาเตียงแหลมครับ นะครับ network ที่ผมใช้ก็ ราคาบ่แพงครับ เส้นนี้จะมาหาเตียงกลางครับ ครับพี่น้อง ตู้นี้ก็คือกันครับ เดี๋ยวผมดีให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ เอาถือกล้องไว้ ขั้นตอนง่ายๆครับพี่น้อง เด้อครับพี่น้อง ท่านที่เชี่ยวชาญแล้ว เก่า เบิ่งไว้ไป เบิ่ง ท่านที่บ่ทันเปลี่ยน ที่หาเรียนใหม่ ครับ ของผมสายดำจะมาใช้ลบ สายขาวที่มาใช้บวกครับ ต่อแบบง่ายๆครับ นี่ครับพี่น้อง สายนี่บวก สายนี่ลบครับ เส้นนี้ จะมาจาก network นี่ครับที่เขาแหลม นี่ตัวนี้เตียงกลางครับ นี่ นี่นี่มาทุ่มทั้งนี้ บ่เป็นทุ่มมา เอากล้องมาเบิ่งทั้งนี้ เส้นนี้จะเป็นลบครับ เส้นนี้จะเป็นบวกครับ ง่ายๆครับ ท่านที่เข้ามารับชมแล้วกดติดตามให้นำเด้อครับ วิธีการง่ายๆของผม ตัวนี้คือกันครับนี่ ลูกๆขึ้นมา
อืม
มันจะพอเห็นท่านผู้ชมเดี๋ยวมองไม่เห็น ตัวนี้เป็นเป็นบวกครับสายขาว สายดำก็จะเป็นลบเหมือนเดิมครับ ครับ ตัวนี้ก็ตีคือกันครับพี่น้อง ท้ายนี่ก็ลบ ลบมาจากพุ่นแล้วก็ มาลบทั้งนี้น้ำเด้อพี่น้อง ตัวผิดละ เป็นเรื่องใหญ่เลยครับ เป็นปัญหาโลกแตกเด้อม้วนเครื่องเสียงครับ ผมจะเอาดอกลงนะครับ ลูกลูกขึ้นเนาะ ผมจะเอาดอกลงแล้ว นี่นะครับ นั่นครับ จะอยู่เป็นแบบนี้แหละครับ อยู่ท่านี้ครับ จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้อง ให้ลูกสาวถือ ถือโทรศัพท์ใหม่ นะครับ ตัวนั้นก็ใช้แบบเดียวกันแล้ว ยังเหลือแต่ขันน็อตนะครับ จะเป็นรูปแบบจังที่แหละครับ
ไปได้ปะ ก็ใส่ชาร์จเด้อ
ตู้เฮ็ดใช้เองครับเป็นตู้บ้านๆท่านอาจารย์ท่านใดก็ มี คำแนะนำดีๆก็แนะนำผมทางคอมเมนต์นำแหน่หรือ ที่ว่า ท่านเพิ่ง อยาก หัดประกอบเอง ที่บ่เคยประกอบจักเทื่อก็คอมเมนต์มาได้ ทักมาถามผมผมก็ จะบอกวิธี เพราะผมก็ เน้นประกอบใช้งานเองครับ ใช้ตู้แบบบ้านๆ บ่ได้ รับการรับงานนำหมู่เขา นี่ครับ กลุ่มชาวเครื่องเสียงจะเป็นแบบนี้แหละครับ ปากแหลมเจ็ดห้าศูนย์ ครับ ขอบใจแต่ว่าก็สิหนักเอาการอยู่เด้อครับพี่น้อง ผมเบิ่งแล้วที่หนักอยู่ บล็อก บล็อกผมก็เอามาประกอบเองครับ ครับ บล็อกบล็อก บล็อกก็ตัวละร้อยครับซื้อย่อย บ่ได้สั่ง ส่วนหลายเพิ่นขายตัวละร้อย ระบบสายลำโพงก็ระบบธรรมดาครับ พื้นธรรมดา นี่แหละครับตัวเกียบ เบอร์นี้ก็อยู่ ขันง่ายอยู่ เนาะ อันนี้ได้ว่าใต้ตะแกรงมัน โอ้ บ่เข้าเว้ยพี่น้องเอ้ย ฟรีดอก ดอกนี่ฟรี ปากไก่ควงบ่ดีครับ ฟรีเลยครับตั้งแต่เสียเลยดอก กินเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเกิดปัญหา ได้ดอกไม้ออกไป ซึ่งขีกบถนัดก็เลยกลายเป็น บ้านมาครับพี่น้องครับคุณ ทางจังหวัด ของพี่น้อง บ้านมาครับ ทางยะโสฝนตกยังน้อยแล้ว หมู่บ้านหมู่ก้อนห้องห้องเลย ฝากกดติดตามน้ำในเด้อพี่น้อง ก็เลยลงคลิปไปเรื่อยๆ แล้วเนี่ยก็จะใช้ตะเกียงมัน คลิปหลังผมจะพาพี่น้องมา ถ้าเบิ่งกัน ประกอบตู้สองคูณสองครับ มีอยู่สองใบครับ ตู้สองคูณสอง ผมจะพาพี่น้องมา ประกอบสองคูณสองเดี๋ยวผม ประกอบตัวนี้แล้วคลิปหลัง หลังจากนั้นผมก็ที่พาพี่น้องมาลอง ลองฟังเสียงลองเบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นรูปแบบจังได เอาไว้กว้างกันดังก่อนครับ
แม่
เพื่อ
เอาเงินมาแม่ แม่บอกว่าเอาขอเรียกคุณให้ อีพ่อ ให้เงินนี่แม่แม่ แต่อีพ่อ
ไม่ใช่ตะเกียงต่อครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ทีเดียวไข่ควงขันเดานั่น ย้อนย่านมันนั่นเวลาเอาตะวัน ขัน มันจะจวดแห้งโพดครับพี่น้อง บางเทื่อมันนั่นอันนี้บ่อยู่นะเพราะท่านมัน ตะวันมันดิ้นแห้งโพด จับจังหวะมันบ่ถือ ผมก็เลยเอาไว้ควงดีกว่า คลิปหลัง จะ สิพาว่าเบิ่ง วิธีการประกอบตู้สองคูณสอง ของสิบสองนิ้วครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้เมื่อยอยู่ด้วยครับ ตัวที่ประกอบแล้ว ตั้งแต่ขั้นตอนผมก็รวบรัดตัดตอน ไม่พี่น้องเบิ่งทีนะย่านคลิปมันยาวเกินไปครับ เบิ่งครับพี่น้อง นี่ละ ประมาณนี้แหละครับ นะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ ครับ ใส่ดอกเรียบร้อยแล้ว ผมว่าที่นักเอาการอยู่ ผมนี่เอาขึ้นตาชั่งมึงว่ามันหนักจักกิโล นะครับ นะครับ ถือว่า เป็นพื้น ที่ข้างล่างมัน ผมใส่บล็อกเรียบร้อยหมดเลย เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตู้ที่ ที่คลิปรอบหลังให้พี่น้องเบิ่ง นี่คือตู้สองคูณสองครับมีสองใบ นี่ครับ สองคูณสอง มีสองใบครับ แถมสองกลางสองปากสิบสองครับ แถม น่าจะเป็นความหาทุนครับตัวนี้ นะครับ นี่ว่างหันประกอบที่นี่ครับแดดมันออกพ้น ผมห้อน ผมก็เลยง่ายของ ในชุดแขนของสองคูณสองครับ ครับ สร้างมันให้มานำ จังไดคลิปนี้ก็ ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามา กดติดตาม ถือว่า เป็นกำลังใจ ให้ผมพอได้เฮ็ดคลิปออกมาให้สู่พี่น้อง ชาวเครื่องเสียง และท่านผู้ชม พอได้เบิ่ง จะมีอยู่ตาม คลิปของผมจะมีอยู่ตามหลักก็คือว่า ทางสายบันเทิง ความเป็นอยู่การใช้ชีวิต บางที่ก็อาจจะมีกินเที่ยวแน่เล็กน้อย จบคลิปเพียงแค่นี้เด้อครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ